นี่ ดีไซน์แบบน่ารักมินิมอลเก๋ไก๋ด้ามจับก็คือแบบ พอดีมือเลยนะคะ นี่ค่ะกระทะที่ดิฉันรอคอยมาถึงแล้วนะคะนี่ก็คือรุ่น เอ้ยไม่ใช่ ยี่ห้อ fika นะคะ รุ่นเนี้ยเป็นรุ่น Wok นะคะ ขนาด 26 เซนติเมตรหรือว่า 10 นิ้วนะคะ ตัวกล่องก็ดูสวยงาม ดูแบบ เรียบน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้นะคะ นี่คือแป้งพีมาจากเกาหลีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เป็นยังไงนะคะ คือเขาก็เคลมว่าแบบ สวยได้รางวัลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเปิดมาก็จะมีแบบเป็นโบชัวนะคะอันนี้ก็เป็นภาษาเกาหลีนะคะ ก็คือ อ่านไม่ออกนะคะนี่ค่ะ มินิมอลจ๋าเลยนะคะ น่ารักมาก ขนาดก็คือจับแบบถนัดมือนะคะ แล้วก็ตรงด้ามจับก็จะมีพิมพ์ว่า fika แบบนี้ด้วยนะคะ โดยตัวกระทะเนี่ยเขาบอกว่าเขาผลิตมาจากอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ไร้สารตะกั่ว ไม่ติดกระทะ ทนทานต่อการขีดข่วนนู่นนี่นั่น แล้วก็เขายังได้รับรางวัล ขายดีตลอดกาลที่เกาหลีด้วยนะคะ 26 26 เนี่ยก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวกระทะอันนี้นะคะ ก็คือ มีความยาว 26 เซนหรือว่า 10 นิ้วนะคะ ตัววอกเนี่ยก็คือจะเป็นกระทะที่แบบเหมือนเป็นก้นลึกนิดนึง ก็คือเหมาะกับการผัดทอดต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขามีอีกแบบ หลายแบบหลายขนาดหลายแบบเยอะมากอะอยากเห็นแล้วแบบอยากได้มาทั้งชุดแต่นี้คือแป้งก็ลองพีมาดูก่อนนะว่ามันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ร้อนเร็วมากค่ะ มันไม่ติดกระทะเลยดูดิ ทุกคนเห็นปะเห็นปะเนี่ย มันปังมากเลยทุกคน คนไปซื้อค่ะทุกคน ทุกคนต้องตามนะคะ อันเนี้ย แล้วมันก็ราคาไม่แพงด้วย เอาจริงๆแล้วกระทะก็คือซื้อในไทยก็ราคาประมาณเท่านี้แหละ จากที่เคยซื้อมานะคะ มันดี แล้วมันสวย แล้วมันเลิศ แล้วมันปัง มันเหมาะกับพวกเรา แม่บ้านสาวสวยอย่างพวกเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ เอาไว้เดี๋ยวถ้ามี product อะไรน่าสนใจ เดี๋ยวแป้งจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนะคะ